คลิปต้องสวัสดี
ลียี channel วันนี้เช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาเที่ยวที่ชายหาดนะครับ
โอเค นี่เล
มีแพด้วย
ย มันคือ
จะตะลุงมีพ่อ
จตุรงค์มีพ่อ จตุรงค์มีแม
จะมีแม่
่
ใช่เหรอลูก
แม่แม่ของจตุรงค์จะได้จากไป
แม่
แต่จตุรงค์ก็ยังมีพ่อ
เฮ้ย
จตุรงค์ก็ยังมีแม่
เฮ้ย
ไปเล่นน้ำได้
นี่มันไขรูในตำนาน
แล้วแม่ใส่กางเกงขายาวมานี่เห็นไหม
ใช่ ใช่
โอเค
จะลุงมีพ่อจะลุงมีแม่
นี่นะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ
แม่พ่อ
หาโนนยาว
แม่ของจตุรงค์
เอาแม่ถือไป
สิ้นสิ้น
เขาเล่นน้ำอยู่นู่น
ก็จะตามจะตะลุงไปแล้ว
เสียบเข้าไปเลย
โดด
ถึงซุ้มเลยดีกว่า
ก็ตาม
โดด
มั้ง
จะตะลุงมีพ่อ
โดดลงเลยเหรอแม่
จะตะลุงมีแม่
วิ่งไปตุ่มเลยเหรอ
จะถึงแล้ว จะลุงจะตาม พ่อแม่ก็ตามแม่ก็ตาม
นี่
นี่จอดรถได้เหรอ
จะตะลุง
จอดในร่มได้
เอาเจ้าของที่เจ้าของถิ่นเขาจอดได้เราก็จอดเลย
ก็ไปจอดข้างกันนี้จะขี่แหวกมา
นั่นในรถอาจารย์บอยอ่ะ
จอดรถแป๊บนึง
โอ้
รถอาจารย์บอยอยู่ตรงนู้น ไม่เห็นมีคน
จตุรงค์มีพ่อ
ไม่ค่อยมี
อ่ะ
จะตรงเลยแม่
คน จะตะลุงมีพ่อ
ไง ใช่ไหมพ่อ
ไม่เลยมาใช้แมสก่อนใช้แมสก่อนเด็ก
พาเพื่อนพาเพื่อนหามาจำกัดมาด้วย นะ คนนั้น
เพื่อนเพื่อนหรือพี่
แม่คนนั้นทรงผมเหมือน
ๆรุ่นพี่
ต้องสวัสดีครับด้วยนะต้องสวัสดีครับด้วยนะเพราะเขาเป็นพี่
พี่แซมสั้นเลย
อ่ามาถึงแล้วนะครับ ที่นี่คือ
เรามาถึงแต่ตรงนี้พ่อ
จตุรงค์มีพ่อนะครับ
เอาหนมลงไปด้วย
จตุรงค์มีแม่นะครับ สวัสดีครับ มีไฟไหม
ยังบลูเลยไปนี่เสร็จจะเข้าเมืองเลยก่อนไปนอนอยู่เมืองเลยแถวริมโขง
ไป
นั่นเพื่อนจานบอยเหรอ
รุ่นพี่นะครับสวัสดีหรือยัง
สวัสดีครับ
ทำดีๆลูก
จะตะลุงมีพ่อ
อะไรเนี่ยครับ
จะไปหาโตอยู่เดี๋ยว
ถึง หาดนนยาวนะครับวันนี้ก็เที่ยวท่องเที่ยวได้นะ
ชุดมาไหมอ่ะ วิ่งข้าวก่อนแล้วไม่ลงเลย
คุยธุระก่อนแป๊บนึงเด้อ
โหเป็นไงล่ะ นี่น้ำ
คุยไม่รู้เรื่อง
น้ำจ่ออยู่ที่
อะไรนั่งตรงไหน
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
อะไร
ร้อนน้ำร้อนมาก
ของมุด อันนี้นุยกับจอย
ครับ
อ่าอันนี้รุ่นน้องผมครับ เออไม่ใช่รุ่นรุ่นน้องพี่ <laughs> อันนี้พี่ไหนรุ่นพี่ เอ๊ะงงแล้ว อันนี้พี่ไหนสมัครต้นคำฮัก อดีตไอ
จบของเราเหรอ ไม่จบจากอุดร
ไม่จบครับเขา
ไม่หมายถึงว่าเรียนที่อุดรก็ได้
ทำงาน อ๋อไม่เรียนสมัยแต่มต้น
นึกว่าอยู่
อ่า
อิงเหมือนกัน
ไปทำงานที่สหรัฐเพิ่งกลับมา
โอ้
สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์
ครับ
มาฝึกป้า
<laughs>
ยู เอ อี นะ
ครับ อ๋อครับ เอาอะไร
นี่เลย
ทั้งหมดเนี่ยฮะ
ขอ
นี่
น้ำอัดลม
น้ำใสมากเลย
เรามาปาเรามาปา
ลุงโคก
ครับ
ขวดหนึ่งครับ
ก้อนหินกัน
น้ำแข็งใหญ่
มาทำไมลูก ระวังมันโดนหัวคนที่เขาเล่นน้ำนะ
ไหม
จตุรงค์มีพ่อจตุรงค์มีแม่ มันจะไปปาโดนคนอื่นเขาเล่นน้ำอยู่
<laughs>
ไม่ได้ลูก
พี่ใช้พลังทั้งหมดที่พี่มี
พอแล้วจะเล่นน้ำก็ลงไปเลยไป
พวกเรากระโดดเลยนะ
ถอดเสื้อผ้าเลยไป
ไม่โดด
ไม่เหลือแต่กางเกงในไม่เอาไม่มีเสื้อผ้าให้เปลี่ยน
เหลือแต่กางเกงใน
นี่
ไม่มี
ใส่เสื้อผ้าเดิมก็ได้
มันเหม็น
ปลาเผานะ
เราใส่เสื้อผ้าเดิมเราเล่นน้ำก็ได้
ไหนล่ะห่วงยางอยู่ไหนล่ะ ไปไปเอาห่วงยางด้วยก็ได้ไป
เอาไหม
ร้อยแปดสิบ
ห่วงยางก็ได้ไปลูกไป
เล่นน้ำก็ได้
ไม่มันแล้วแล้วแต่
ใช่
ครับ
ปลากระจาย
เราใส่กางเกงในเรือเล่นน้ำก็ได้แม่
ร้อยแปดสิบเนาะ
ไม่ต้องใส่กางเกง
ถอด
ก็ได้ถอดกางเกงออกแล้วใส่กางเกงในไงลูก
ใส่กางเกงใส่กางเกงใน
ไม่เอา
ครับแล้วก็ไปเอาห่วงยางมา แล้วก็เล่นแถวนี้
สองอย่าง
มันไม่เอาห่วงยาง
ไม่เอาห่วงยางก็ได้ มันร้อนไหมล่ะแดดอ่ะ
อ๋อมี
พี่ไม่ใส่กางเกงในหรอก
เออ
ตำนี้ถนัดแนวไหนครับ
ได้หมดค่ะ เอาเอาปูปลาร้าธรรมดาก็ได้ค่ะ
ปูปลาร้าโอเคตรงใจมากเลยปูปลาร้าหนึ่งแล้วก็ปลาเผาหนึ่งเนาะ
กันดาด
นี่ขอไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ
ทีนี้มีเมนูของเด็กเราลองดูว่า
ต้มมีอะไรครับ ต้ม มีต้มอะไร
ต้มยำ
มีข้าวผัดไหม
ต้มยำอะไรบ้าง ปลาปลาเน้น
ปลาปลาอะไร
ผัดเอาข้าวผัดทะเลค่ะ
ปลาใช่ไหม เหรอ
ต้มยำทะเลนะครับ จากแม่น้ำนี้เลยนะครับ
โอเคแม่สั่งข้าวผัดให้แล้ว
แม่คะ
ต้มยำทะเลเนาะข้าวผัดข้าวผัดด้วยนะ
<laughs>
แม่
ข้าวผัดทะเลครับ
ข้าวผัดทะเล
แม่
ครับ
แล้วชุด
ต้มยำทะเลด้วย
แล้วชุดเดิมอยู่ไหนอ่ะ
ครับครับเอาน้ำข้นน้ำใส
แม่
เอาน้ำข้นน้ำข้นเอา
แม่จอย
น้ำข้น โอเค
ครับ
แม่
มันมีข้าวเหนียวมีอย่าง
ฮะ
ใส่กางเกงเดิม
ผู้ใหญ่คุยกันอยู่
เราก็จะใส่กางเกงถ้าเราจะใส่กางเกงเดิมเล่น
โอเคแม่รู้แล้ว
ใส่จากตรงนั้น แล้วก็ใส่กางเกงเดิมด้วยใส่กางเกงลงเล่น
ถอดโชว์กล้ามก่อนโชว์กล้ามก่อนเพราะเราจะถอด
จอ
เราจะถอดเสื้อใส่เสื้อตัวเดิมเล่น
เราจะใส่เสื้อตัวเดิม
อ่ะโชว์
ต้อง
มันต้องถอดไง
อย่าเพิ่งน้องยังไปหาพี่